ท่านนะคะ ท่านจะฟังเหมือนเรื่องว่าใครนะคะ ที่โดนของใช่ไหมคะ หรือโดนอะไรคุณไสยหรืออะไรอย่างเงี้ยมานะคะ เอกก็เคยถามท่านว่า ท่านทำยังไง เขาบอกว่า ตอนที่เอาออกมาเนี่ยต้องเอาเข้ามาที่ตัวเราก่อนนะคะ เอาเข้ามาที่ตัวเราก่อน เพราะว่ามันจะเร็วสุดนะคะ ดูดเหมือนเราเป็นพลังดูดออกมานะคะ เสร็จแล้วเราต้องหาตอนกลางคืนเราต้องถ่ายเทออก ถ่ายเทออก อย่าเก็บไว้ในร่างกาย เพราะมันเป็นสารพิษ สารพิษนะคะ เอกก็เลยเข้าใจว่าวันทุกวันเนี้ยพอนักเรียนโทรหาเอกนะ เอกก็รับพลังแบบด้านลบมาเยอะนะ ด้านลบเยอะๆเยอะๆเพื่อจะมาไว้ที่ตัวเราก่อน แล้วก็ค่อยๆถ่ายออก ค่อยถ่ายออก เข้าใจนะคะ เข้าใจนักเรียนอยู่ว่า วันแรกจะให้ทำใจได้เลยแบบที่ครูทำคงทำไม่ได้ หรือจะให้เข้มแข็งวันเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้ จะให้มั่นใจนะ ในวันเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ เอกก็คิดว่าตัวเองกำลังปลูกเพาะต้นเมล็ดเนี่ย ต้นไม้พวกนี้ เอกไม่อยากให้ต้นไม้ของเอกตายนะคะ เอกต้องฟูมฟักนะคะ ทนุถนอมต้นไม้ของเอกนะ ให้ค่อยๆนะคะ เรียกว่า ถ้าร้อนไปก็ให้ร่มเนาะ ถ้าต้องการน้ำก็ให้น้ำนะคะ ต้องการปุ๋ยให้ปุ๋ยเนาะ ปลอบประโลมทั้งข่มขู่เรียกว่าสารพัดนะ ทำให้ต้นไม้ต้นนี้นะคะ มันแข็งแรง เรียกว่าล้อมมันไว้เนาะ ค่อยๆโตแล้วค่อยแข็งแรงนะคะ นักเรียนเอหลายๆท่านที่เคยโทรหาเอบ่อยๆนะคะ อย่างหมอไอด้าเนี่ย เมื่อก่อน 2-3 ชั่วโมง หมอเดียนี่นะ 2-3 ชั่วโมงก็ประจำกันนะ พวกนี้พี่อีทนะคะ ครกดาว TikTok หลายๆคนนะคะ ก็คือนักเรียนของเอเนาะ จะโทรหาเอบ่อยๆนะคะ ทุกวันนี้พอทำงานได้แล้วนะคะ นานๆนะคะ ที่ครูจะได้ยินเสียงนักเรียน <laughs> นะ แล้วครูยังแจกจ่ายลูกศิษย์นะคะ ไปให้หมอเดีย หมอด้า หมออีท หมอจา หมออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่แบบว่า เฮ้ย สละเวลาช่วยครูหน่อยนะคะ ช่วยดูแลต้นไม้ของครูหน่อยนะคะ อย่าให้ต้นไม้ของครูตาย <laughs> นะคะ ครูก็จะแจกจ่ายสารานุศิษย์นะคะ บอกว่าถ้าเธอเก่งจริงนะ เธอต้องเป็นครูให้ได้ ถ้าเธอปลูกต้นไม้ต้นใดแล้วมันเกิด แปลว่าเธอนั้นยอดมนุษย์ <laughs> บางทีนะ ครูส่งคนไปให้หมอด้า หมอด้าบอกว่า เอ้ยครู ทำไมมันสอนยากอย่างเงี้ย เราบอก ฮะ ยากเหรอ ยาก ครูยาก ยาก สอนคนยาก เราบอก แล้วที่ฉันสอนพวกเธอล่ะ จริง ครูสอนพวกหนู <laughs> นะคะ ก็ยากเหมือนกันถูกไหมคะ สอนใครก็ยากทั้งนั้นแหละค่ะ แต่เราต้องฟูมฟัก เรียกว่าฟูมฟักเนาะ ให้เขาแข็งแรงเนาะ เติบโตเนาะ ถ้าเขาโตได้เขาก็จะเป็นร่มเงานะคะ ให้กับคนอื่นได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวพี่จันเจ้าเราได้เจอกันแน่นอนนะคะ อ่ะ ครูจะทำหัวข้อนะคะ เนี่ยพอคุยก็จะคุยโม้ไม่ทำงานนะ จริงๆต้องทำงานนะ ไม่มีคลิปแล้วนะ เห็นคลิปนี้คือคลิปที่ดองไว้จนหมดแล้ว <laughs> นะคะ วันนี้ก็ต้องมาอัดคลิปนะคะ ใครที่ยังไม่เคยทำคลิปนะคะ ครูแนะนำให้ทำคลิปให้ประโยชน์กับผู้คนนะคะ ในช่องของตัวเองนะคะ อย่าทำคลิป <laughs> อย่าทำคลิปอะไรที่ ตัวเองมีความสุขคนเดียว เพราะอะไรคะ ถ้าเรามีความสุขคนเดียว คนอื่นจะไม่มาสนใจเรานะคะ คลิปอันนั้นเราต้องให้ประโยชน์กับผู้คน พอเราให้ประโยชน์กับผู้คน ผู้คนจะมาติดตามเรานะคะ มาติดตามเรานะคะ ทำให้เรามีความหมายกับเขานะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะพูดว่าเมื่อผู้ชายมองว่า เราเป็นของเล่นนะ ถ้าผู้ชายมองว่าเราเป็นของเล่นนะคะ เราก็มองเขาเป็นของเล่นเช่นกันนะคะ